เป็นอะไรที่ดูแบบเท่จ้าบมากเลยนะครับ แต่งด้วยสเกิร์ตท่อคู่นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับพบกับอาร์มอีกแล้วนะครับผมที่เต็นท์รถกอริลล่าคาร์นวนครนะครับและวันนี้อาร์มนะครับพามาพบกับเจ้าตัว Suzuki Swift 1.2 GL อยากจะบอกว่าคันนี้นะครับเป็นโฉมปี 2019 นะครับเรียกได้ว่าเป็นโฉมป้ายแดงเลยนะครับและที่สำคัญไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม และพิเศษไปกว่านั้นเราแถม ชุดแต่งรอบคันแม็กใหม่ล้อใหม่มูลค่า 50,000 บาทไปเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวอาร์มพาไปชมไปกันเลยครับผม มากันที่ตอนหน้านะครับตัวนี้จะเป็นไฟ ไฮโดรเจนนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวกรอบไฟเนี่ย ใสกิ๊กไม่มีเหลืองแน่นอน และตัวกระจังหน้านะครับกว้างรับลมระบายลมได้ดีนะครับทำให้เครื่องไม่ร้อนนั่นเองนะครับผม ดีไซน์ของเขาเนี่ย สีดำตัดกับสีน้ำเงินเป็นอะไรที่ดูแบบเท่จ้าบมากเลยนะครับและ ตัวนี้แถมไฟ Daytime Lighting มาให้ด้วยนะครับตัวสเกิร์ตนะครับเป็นสเกิร์ตแบบสปอร์ตนะครับทำให้รถดูมีมิติและดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง เราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับผม ด้านหลังนะครับผมตัวนี้ จะเป็นไฟนะครับเป็น LED นะครับตัวด้านหลังนะครับผมและภายในค่อนข้างกว้างนะครับแต่งด้วยสเกิร์ตท่อคู่นั่นเองนะครับผมอยากจะบอกว่าดูสปอร์ตมากเลยนะครับผมมากันที่ด้านข้างมั่งดีกว่านะครับ มากันตัวด้านข้างนะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ เป็นสีเทาด้านนะครับเป็นขอบ15นะครับแถมด้วยยาง ใหม่กันไปเลยนะครับผม อ่ะมาดูกันภายในห้องเก็บสัมภาระบ้างดีกว่า ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะสำหรับนักเดินทางไกลหรือสายปิกนิกนะครับหรือท่านผู้หญิงที่ชอบช้อปปิ้งนะครับผมอยากจะบอกว่าคันนี้เล็กกระทัดรัดเล็กกระทัดรัดแต่สามารถบรรจุของได้เยอะมากเลยนะครับ เราไปดูภายในรถดีกว่าว่าจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมไปดูดีกว่าครับ เจ้าภายในตัว Suzuki Swift 1.2 GL นะครับภายรวม สภาพภายรวมนะครับคือดูใหม่ป้ายแดงนะครับ พวงมาลัยนะครับไม่มีรอยตำหนิหรือรอยขีดข่วนนะครับและตัวนี้มี ตัวพวงมาลัย multifunction มาด้วยนะครับผมตัวคอนโซลนะครับจะตัดด้วยสีขาวนะครับเป็น two-tone นั่นเองขาวตัดกับดำคอนโซลตัวเครื่องเสียงนะครับ ดัง แอร์เย็นมากและไม่มีรอยขีดข่วนนะครับอยาก ไฮไลท์เด็ดอยากให้ดูเลขไมล์นิดนึงครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 24,000 โลเท่านั้นเองถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับคันนี้ เบาะนะครับจะเป็นเบาะ กำมะหยี่ มันจะเป็นเบาะกำมะหยี่ป่ะพี่ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่บวกผ้านะครับก็คือระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับและตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะสปอร์ตนะครับช่วยกันไม่ให้เราหลุดจากตัวเบาะเรานั่นเองนะครับผมมาสรุปคันนี้ดีกว่าว่าคันนี้อยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ไปดูกันดีกว่าครับ และเจ้าตัว Swift 1.2 GL คันนี้นะครับ อยากจะบอกว่ามือหนึ่งนะครับขายอยู่ที่ประมาณ 554,000 บาทแต่เราไม่ขายเราขายเพียง 400,000 กว่าบาทเท่านั้นผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาท พิเศษสุดๆแถมชุดแต่งล้อแม็กและยางใหม่ มูลค่า 50,000 บาทไปเลยใครที่สนใจคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อลิงก์ด้านล่างนะครับของ สามารถติดต่ออาร์มได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาร์มทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเซลล์ท่านไหน จะรีวิวรถคันไหนนะครับมีให้ติดตามชมกันที่เพจกอริล่านะครับและ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่เพจของเราได้ไม่ว่าจะเป็นกอริล่าคาร์ Facebook นะครับ YouTube TikTok และ Line แอดนะครับสำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ